สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกทิพย์จินดานะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นี่นะคะ เรามาทำกันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 35 เซนติเมตรค่ะ 2 สีค่ะ สีละ 8 เส้นนะคะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ นะเอาเส้นที่ 1 ค่ะจับมาค่ะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมานะคะ เดินเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะเอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่ 3 พับเฉียงมา เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 8 เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ4เส้นสุดท้ายแบบนี้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมาสอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 3 นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ นับ 1 2 3 นะ พาดข้าม3เส้นค่ะ เห็นนะคะ พาดข้าม3เส้นมานะ จับพาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นมานะคะ พาดข้าม3เส้นมาค่ะ จับพาดข้าม3เส้นนี่นะคะ เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนะ เส้นนี้ค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาจะพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่3นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะดึงเข้ามานะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไป นี่ค่ะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ พับริบบิ้นมาด้านหลังค่ะ1ครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังอีก1ครั้งนะคะสอดลงไป นี้ นี่ค่ะ พับมาด้านหลัง1ครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราพลิกกลับมาด้านนี้สอดลอด3เส้นไป นะลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเอาริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นความยาว 35 เซนติเมตรนะคะ 2 สีนะ สีละ 8 เส้นนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ เราจะเอาริบบิ้นนะคะ สีขาวไว้ด้านล่างนะคะ สีแดงไว้ด้านบนแบบนี้ จับปลายให้เสมอกันนะคะ แล้วเราก็สอดเข้าไปเลยนะคะ นี่นะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ นะคะ นี่ค่ะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดริบบิ้นออกมาค่ะ พับริบบิ้นมาด้านหลังนะคะ1ครั้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ จับปลายริบบิ้นสอดไป นี่ นะคะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดกลับไปนะคะ บนปลายริบบิ้นนี่นะ สอดลอดกลับไปนะคะ ใช้นิ้วชี้ดันกลีบฝั่งนี้ไว้นะคะ นี่ค่ะ สอดลอดไป นี่ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นค่ะ นะคะ พับมาด้านนี้นะ แล้วก็พับมาด้านนี้ค่ะ สอดลงไปในรูนี้ นี่ค่ะ พับมา แล้วก็พับมาด้านนี้ นะคะแล้วเราก็ดึงนะคะแต่งให้สวยงามนะ อันไหนที่ยังไม่สวยเราก็ดึงกลีบให้สวยนะคะได้แบบนี้ นะพอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พับสอดขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปแบบนี้ นะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะแล้วก็เปิดเส้นนี้ออกมา จับริบบิ้นนะคะพับลงมาด้านนี้ สอดลงไปในรูนี้ค่ะ นะคะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ พับลงมาค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะ นะคะเราก็จะได้แบบนี้ นะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะตัดปลายริบบิ้นนะคะทิ้งนะ ให้เหลือ 2-3 เซนติเมตรนะคะ นะ ตัดทิ้งเลย นะคะพอเราตัดได้แบบนี้นะแล้วก็เปิดริบบิ้นออกมานะคะพับสอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นี่ค่ะ พับสอดขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกทิพย์จินดานะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ